Mirror, na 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 na. Tell me everything. Mirror, na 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 na. Tell me everything. Mirror, na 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 na.
บุ๋มและพลอยอยู่กันกลางแจ้ง
แล้วก็วิวสวยงามแบบนี้ แต่ว่าไม่ใช่แค่วิวค่ะ
ใช่
แล้ววันนี้เราจะพามาดูชวนมาดูประติมากรรมจากศิลปินชาวจีน
ที่ดังระดับโลกนะคะ เขานำผลงานมาจัดแสดงไว้ที่แห่งนี้ค่ะ
ใช่ ไอคอนสยามค่ะ ชั้นเจ็ดนะคะ
ใช่ค่ะ
กับ
ในคอนเซปต์ของ Chubby Woman
Woman <laughs> แต่ว่าเขาจะมีคอนเซปต์หลักที่เหมือนว่าที่ไทยต้องเป็นที่ไทยที่ไหน คือปกติเขาเขาไปมาแล้วทั่วโลก
ใช่ ไปมาแล้วทั่วโลกถึง ห้าสิบสามที่ใช่
ห้าสิบสามประเทศ ใช่ ห้าสิบสาม จุดแลนด์มาร์คทั่วโลกค่ะ และที่นี่คือหนึ่งในจุด
แลนด์มาร์คของเขา
แลนด์มาร์คหลัก ล่าสุดค่ะ กับ
Love in Siam
โอ้ โอเค เออ
ภาพจะเหมือนแบบว่าตัวคอนเซปต์เขาจะแบบย้อนไปในแบบสมัยยุคสยาม
อืม
ใช่ ก็จะอาจจะเป็นสบายเอยเป็นอะไรเอยอะไรอย่างงี้
ก็จะมีตัว signature ที่ว่าเรียกว่าแบบนี่คือน้อง Love in Siam
ใช่ค่ะ Chubby Woman นี่เอง <laughs> พบกับประติมากรรม Love in Siam ค่ะหนึ่งสองสาม
I gotta go and get it, so I gotta go and get it. Now I'm gonna get it, get it. Gotta go and get it, 'cause I gotta go and get it, so I gotta go and get
แต่ที่นี่ที่ไทยแล้วเป็นชื่องานหลักของธีมปีนี้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ Love in Siam The Chusi
Love in Siam จงกระเบน
ใช่มีดอกบัว
ดอกบัวกับคลื่นทะเล
นี่นี่นี่ Combine the เจ้าพระยา River and the Lotus Dish
อืมนะนี่ไงตอนแรกพลอยคิดว่าเป็นคลื่นทะเลแต่จริงๆเขาหมายถึงเจ้าพระยา
in the masterpiece แม่น้ำใช่ แล้วก็ความเชื่อ tradition ของคงคา
อืม งานนี้ก็คืองานสามสานสัมพันธ์ไทยจีนเชื่อมโยงบางอย่าง
ใช่
เชื่อมโยงวัฒนธรรมร่วมกัน
อืม
โมนาลิซานี้
เป็น culture between Thai and Chinese China Thailand and China
อืม
มีลายเซ็นด้วยเนาะ
แล้วค่ะศิลปินชื่อ โหชี
XU Hongfei
ค่ะถือว่าเป็นศิลปินประติมากรรมชาวจีนที่โด่งดังมากๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วเหมือนคอนเซปต์ของการเอารูปปั้นมาตั้งในครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการเชื่อมวัฒนธรรมระหว่างไทยและจีนเข้าด้วยกัน
ใช่แล้วก็จะเห็นชุดของน้องเขา
ใช่ ค่ะอย่างอันนี้ก็แบบมีความเชื่อมไงไทยจีนด้วยกัน
รู้ไหมจริงๆอะรูปของโมนาลิซาเขาจะโดดเด่นเรื่องของรอยยิ้มพอมันมาอยู่กับความที่เป็น
ใช่
Love in Siam is Siam ที่ที่เราบอกว่า
อ่า อ่า
Thailand of Smile อยู่แล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็เลยนี่คือความเชื่อมโยงระหว่างไทยและจีนที่เขาเอามา
โอ้
มีการผูกกับชื่อผลงานด้วยค่ะ
ใช่ แล้วด้วยชุดด้วยหรือเปล่าดูลักษณะเหมือนแบบมีความแบบว่าผสมผสานวัฒนธรรมที่แบบเหมือนเป็นกลุ่มชนเผ่าที่อยู่ในทางเออทางเหนือที่ที่มีทั้งไทยและจีนไปด้วยกัน
ที่เหนือ มีความเหนือ Cantonese Opera ก็พูดถึงเครื่องดน่ตรี
ใช
คือจุด
เราจะสี
จุด spot ที่เขาเลือกในแต่ละจุดของประเทศอ่ะก็จะเป็นจุดหลักๆอย่างไอคอนสยามก็จะเป็นเหมือน
อืม
จุดหลักของนักท่องเที่ยวแหละตอนนี้ถ้าคิดถึงประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
กับวิวแม่น้ำด้วยเจ้าพระยา จริงๆพอชอบน้องเขาสามคนนี้มากเลยน่ารักมากเลยค่ะ
เรารู้สึกว่าเขาสามารถหาใบกล้วยได้ใหญ่จังเลย
Dove of Dipping Banana Leaf
ใช่
อ๋อไม่ใช่แค่ตัวประติมากรรมนะแต่ว่าชื่อของผลงานยังมีความเป็น
อืม
Asian มีความเป็นไทยด้วย
ใช่จริงๆเพราะว่าด้วยความเป็น Asian ด้วยแหละมันเกิดการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมด้วยกันอะเป็นเออ พลอยทำท่านี้ไหมเดี๋ยวบุ๋มเป็นกระต่ายให้
อ่ะได้ดีมาค่ะ
บุ๋มเป็นกระต่าย
แต่ สิ่งหนึ่งก็คือ emotion ของประติมากรรมที่เขาปั้น Chubby Woman มีความร่าเริง
ใช่ทุกตัวเลย
ยิ้มเขามีความสุข
เออฮะใช่
และจริงๆไอ้การปั้นให้มันมีความแบบ curve หรือว่าพลิ้วไหวหรืออะไรอย่างนี้น่ากอดไหม
หุ่นเออ ใช่
When I first met you, I didn't know why you were so kind.
อือหือ
เฮ้ยคิดยังไงให้รู้สึกว่า
Didn't know why you were not shy.
รักขนาดนั้น
ต้องอุ้มหน่อย
Wondered where you might be from.
ต้องอุ้มท่านี้ได้
Now that I get
ยิ่งอุ้มอุ้มได้หมายความว่ารักมาก
เอ้ ยใช่
I see that it's just who you are.
อันนี้สวยมากค่ะอันนี้ สวยอัน
I see the
อัน
นี้สวยเลย
light in your heart.
นี้ตั้งแต่สองพันสิบอะ
สวยมาก เลยตัวนี้
Might as well be the sun.
เออ
You shine
เฟสวิน
on
ก็คือลมปะทะหน้ามีความเย็นๆ
everyone. You're easy to love.
ใช่
ประติมากรรมทำมาจากไฟเบอร์กลาสชนิดหนึ่งนะ
Easy to love.
อือหือ
แบบขึ้นมาหล่อแต่ว่า
Everyone feels warm round you because you're easy to love.
พอวัสดุที่เป็นไฟเบอร์กลาสมันจะมีความแข็งแรง
You're easy to love.
ดูโอ
If you were ice cream, I'd scoop you up.
แต่เขาก็ยัง เป็น Chubby Woman ที่หน้าตา
And that's all because you're easy
แบบ
ดู
to
มีความสุขนะ
แก้มดิเออมีรอยบุ๋มที่แก้มด้วย เขามีรักยิ้มสองข้างเลยนะ
กำลังเล่นดนตรีกันอยู่
อืม
People, at times even more than
แต่เราเห็นไปไหนมาบ้างนะ แบบว่าสเปน ไปเที่ยวมาแล้ว
สเออใช่ไปตั้งหลายที่ฝรั่งเศส
อืม
จีนก็ไปตั้งหลายเมือง
New favorite
น้องหมายังกลมเลยดูดิ
เดี๋ยว different new favorite ตอนนี้หมายถึงอาจจะเป็นน้องหมาหรือว่าน้องคน
อือหือ
Shape in language of sculpture When the sculpture like the people is care is the whole world
แต่ลูกกระตาน้องหมามันมีความเป็นจีนมากเลยนะ
อืม
สังเกตว่ารูปพวกรูปปั้นสิ่งหรืออะไรต่างๆเขาจะตาแบบขึ้นมาเป็นกลมๆอย่างเงี้ยปะ
อ๋อ
เหมือนกันเลย
แบบดันทัดนะคะ อยากจับมากเลย
งอง
ดูรู้สึกว่าเขาหน้าขยำอะ
งอง
<laughs> ไอ้สีขาวอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้น่ารัก
Things we always say that we'll find time to do. Baby, I still love you.
เอางั้นเลยเหรอหนึ่ง
เฮ้ยหลังหักนะ
สอง
โก๊ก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 
ดุกุกกุก
เออตามชื่องานไงคิสฟัน
Tonight, and the radio will play our favorite song.
ใช่ถ้าเกิดมาช่วงบ่ายเราจะดีนิดนึงเนื่องจากว่ามีเงาตึกบังแดดให้เรา
ถ้ามาช่วง
ตอนนี้คือมีเงาแล้ว ถ้ามาเที่ยงก็คือช่วยพกร่มแล้วก็หมวกมานะคะ
ใช่ แต่ถ้าตอนเย็นก็อาจจะได้บรรยากาศที่
ดีอีกแบบนึงเพราะแถวนี้เขามีฟงมีไฟมีอะไรเงี้ยแล้วเขาสวยนะ
ดีสุดๆเลย ถ้าในมาวันที่ดีอาจจะเจอพลุได้นะ เพราะเขาก็มีแบบ
อืมอ่าใช่เขาจะมีจุดพลุตามริมแม่น้ำต่าง
ใช่จุดพลุ มาได้เรื่อยเลยค่ะ เพราะว่างานจัดเทศกาลถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาเลย
ๆถูกต้องฮะ
มีเวลาอีกเป็นเดือนกว่า
ใช่ เพราะฉะนั้นตามมานะคะ
ๆไป
ไป
ช้อปปิ้งกัน
I love you.